<laughs> มาฮอดก็เอิ้นแขกโดดนี่ ไปไปไป มาฮอดตุ้ยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ตั้งแต่ปีใหม่ยังบ่ได้มาเยี่ยมยามตุ้ยเลยเนาะเจ้าเนาะ ตั้งแต่มาแต่ไทยบ่ แม่นบ่ มาพี้ แม่ใส่ให้มา ใส่เกิบให้ สบายดีป้าลุงเนี่ย หันมา สบายดีนำ สบายดี มาหยัง
มาหาตุ้ย
มาหาตุ้ย โอ้ย ได้หยังมาฝากตุ้ยฮะ ไปซะพี่น้องเอ้ย มาหาหลิ้นมาหาเยี่ยมแม่ตุ้ยก่อน ตั้งแต่มาแต่ไทยยังบ่ได้มาหาเลาเลยเนาะ โดย สบายดี สวัสดีเด้อ ไปลูกไป ไปเด้ อยู่เถียงสะม้อยอยู่นี่ คนอยู่บ่ ลิน ลิน แบ้เข้าสวนผักแล้ว ลิน ไล่ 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 ไป ไป เบิ่ง เบิ่ง อู้ ห่าน อ๋อ ต้องเต้นลงของเราดิ แบ้กินหมากผักบุ้งเพิ่นจนเบิด นิว ตายกุดกุมลุ่มบาดนี้พี่น้องเอ้ย ฮั้วเพิ่นเป็นแยงรถมันโดดขึ้นโดดกินนี่ดิน แบ้ไผ แบ้ลินบ่
แบ้ตุ้ย
แบ้ตุ้ย <laughs> จัดการเลย กินเบิดแล้วเนาะ ไปขึ้นบอกตุ้ยไป แบ้กินผักเบิดแล้ว โอ้ยเนาะ ตุ้ยบ่อยู่เถียงบ่ แบ้จั่งกินผักไงดินบ่ เออ ไว้ซะ
ตุ้ยแบ้กินผักเบิดแล้ว
กินผักเบิดแล้ว ไผอยู่นี่ ไผอยู่เบิ่ง เอ้า เอ้า คนน้อยก็อยู่ซะอันนี้ โอ้ย มันสิมาแพงแด่อันนี้ แพงวินเนี่ย แพงวินเนี่ย วินเอ้ย โอ้ย อยู่นำเอื้อยนิวลูกอันนี้
ตาดำเอ้ย ตาดำ
อยู่นิวว่าเนี่ย
น้องตาดำ สบายดีปีใหม่
สบายดีปีใหม่เด้อตุ้ยค่ะ โดยพี่น้องเอ้ย เออ จังอุ้ม จังอุ้ม ใช้แม่ไปใช้คือเอื้อยอุ้มน้องอันนี้
แม่เพิ่นไปตลาดกับเอื้อยโบ
โอ้ ไปออกตลาด
เอื้อยโบอยากไปทางแม่
บ่ได้ซื้อ ไปแต่เฮิงเด้อบ่
ออกไปที่นี่
โดย ไปโทรหาเพิ่น ซื้อเส้นข้าวเปียกมาให้อัน
ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง มาพี้
สาวไทยเพิ่นก่อน เพิ่นอยากกินต้มข้าวเปียก
เด้อ
พี่น้องเอ้ย ยังนะ มาสิอุ้มน้อง อู้ จับซอยน้องเด้อ เอ้ยนิว จับซอยน้องเด้อลูกเด้อ จับซอยน้องเด้อ วินเอ้ย ใจเย็นเด้อวินเด้อ เอื้อยอยากอุ้มลูกละ เบิ่งผมนำปากน้องลูก
ปลาเพิ่นเอาขึ้นมา ยังบ่ได้คั่วได้หยัง
เออ ต้มแกงกินเช้านี้ตุ้ยเอ้ย เจ้าจับแต่หัวน้องพู้น มา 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 เดี๋ยวป้าวางก่อนเด้อ ป้าวางก่อนเด้อ
ได้บ่
ป้าวางก่อนเด้อ กันเด้อ พวกกัน แม่อุ้มซอย แม่อุ้มซอยบ่
นี่อ่ะ
โดย โดย สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย มาก็อยากอุ้มน้องเด้อ บ่ไปทักทายแม่ตุ้ยพี่สาง อุ้มบ่ได้
อุ้มบ่ได้ บ่ต้องอุ้ม
มาป้าอุ้มมาจ้ะ มา มา มาป้าอุ้มมา มา โอ้ย สินอนแล้วอะ ไปเบิ่งลูก ไปเบิ่งตุ้ยอยู่เฮ็ดหยังกันนะ โอ้ย สิหลับแล้วพี่น้องเอ้ย อยู่นำเอื้อยนิว บัดเอื้อยเซอมาจากอุ้ม บัดไห้ แม่บ่ให้อุ้ม ย่านน้องอยากนอนในลูก แม่ก็เลยบ่ให้เจ้าอุ้มได้ เจ้าไปนอนอุ้มน้องไป นอนอุ้มน้องไป ย่าสาแม่สิไปคุยกับแม่ตุ้ยดีกว่านะสะ ดินขี้ไห้นะเนาะ นิวเนาะ หัวยุงแท้เอื้อยก็ได้เอาน้อง
เอาน้องแต่เฮิงเลยนี่นะ
เออ แม่อินยังบ่มาอยู่ติ เดี๋ยวสิโทรหาแม่อินซื้อเส้นมาให้ก่อน มาต้มข้าวเปียก
เพิ่นไปซื้อหมูกระทะมากิน
โอ้เฮ้ย ฉันบ่ซื้อดอกใส่เส้น เดี๋ยวสิมากินนะ <laughs> เดี๋ยวสิมากินนำเนาะ ดิน กินบ่หมูกระทะลูกหล่ะ ลิน ไปเล่าให้แม่ตุ้ยฟัง ฮิปโปมันเฮ็ดได้ไดไป เห็นเสือพร้อม เอ้ยนิว น้องเห็นเสือพร้อม
ยัง
เห็นเป็นไปได้ฮิปโป นิวถามน้องดู
ยัง
ฮิปโปเป็นได้จังนิว มันเฮ็ดได้ฮิปโปนะ มันเฮ็ดแบบนี้เลยนิวเว้ย เฮ็ดอ้าปากจังซี่เนี่ย
อุ้ย มันกินมือลินบ่ ใช่ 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 มันกัดมือลินบ่
ไปหาไปเบิ่งตุ้ยไป ให้น้องนอนนี่ นิว เอาน้องนอนอู่บ่ดุ เอาน้องนอนอู่บ่ มา แม่ว่าเจ้าเมื่อยแขน เดี๋ยวป้าเอานอนอู่ให้มา
เอาอู่มือกัน
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ แม่เพิ่นไปตลาดซื้อกับข้าวแลงว่าซั่น ให้เอื้อยนิวเอาถ่า นอน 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 ยังมื้อนี้มาค้นตู้แม่ตุ้ยบาดนี้
เออ หน้าตา
อ๋อ ที่โต เฮ็ดหยังตุ้ยนะ
โอ้ย อยากใส่ปลา เพิ่นเอาขึ้นมาแต่หนองน้ำ
อ๋อ บกเบิดแล้วบ่
บกแน่ น้องเขาน้องนิวเอาขึ้นมา
น้องเชอ บ่คิดฮอดแม่ตุ้ยบ่ พ้อกันแต่ปีก่อน มาเจอกันอีกปีนี้เลยเนาะเชอ
เนี่ยเอ้ย ว่าไง
มายังอ่ะ อ๋อ หลายดีบ่ตุ้ยนะ
โด เขาลงไปกวนเอา
เฮ็ดได้กินบัดนี้
สิปาดขี้มันออกเลย สิอยากจะตู้พยากเลย เอาเมือทอดกิน ทอดไผทอดมัน น้องเชอ เอาเมือทอดกิน
โดย ไปเสียงเปลี่ยนได้ตุ้ยเอ้ย ไปไทยก็ได้
แม่นี่คือเสียงต่างแท้ แม่น้องเชอน่ะ เพิ่นเป็นปีศาจ เพิ่นได้กินหยัง
ไปอันเชียร์หมอลำซิ่งนำเขาโลด เสียงจนแตก แซ่บว่าม่วนคักม่วนแน่
เนาะ โอ้ย แม่อยากเบิ่งนำเด้
ซั่นแหละ บ้านเฮาบ่มีเนาะตุ้ยเนาะ บ้านเฮาบ่มีเนาะตุ้ยเนาะ
บ่มีแหละ
บ่มีพี่น้องเอ้ย แบบซั่นน่ะ
บ่มีแล้ว
กับอีกอย่างอะ ค่าจ้างเพิ่นก็แพงไงตุ้ย
ห่าน
บ่ได้แบบ 4-5 แสนกีบคือบ้านเฮาได
ห่าน
เพิ่นว่าหลักหลายหมื่นได้เพิ่นน่ะ
เนาะ มันก็บ่ได้
หลักหลายหมื่นบาทได้
ไปเบิ่งนำเด้ ลำซิ่งเงินคอจนแหบ น้องเชอเอ้ย
คอจนแหบ เชอเฮ็ด เมารถเมาลางไปบ่ได้แล้วตุ้ยน่ะเนาะลิน มีแต่ลินได้แต่ดองๆ คือเขาเอ้ยบิว
นั่น นั่น น้องเขาน้อง
นึ่งให้สานะ นึ่ง
โอ้ย นุ่ง
เออ นึกว่านึ่งข้าวนึ่งน้ำนะ
พักได้แล้วแล่นเมือเบิ่งหลานนั่นแล้ว แล่นเมือเบิ่งหลาน
เป็นหยังหลานเป็นหยัง
จัก มาแต่เมืองไทย
แล้วกันเด้อพี่น้องเด้อ เป็นหยัง
มาแต่เมืองไทยแด่เนาะ บ่ปากบ่หยัง บ่จักเป็นหยัง เป็นหยังบ่ฮู้เลย แล้วก็เมือ
หลานมาแต่ไทยไหม
หลานมาแต่ไทย เป็นอยู่ไทย
โอ้ อันที่เจ้าเมือนอนเฮือนลาวหั่นบ่
เออ
พอจังไงอินว่าแม่ตุ้ยเข้าไปนอนในบ้าน
เป็นน้องแม่ตุ้ย
โอ้ โดย
แล้วก็แม่ตุ้ยน่ะเป็นอ้ายของพ่อพวกผู้เป็น แล้วก็พ่อตายแล้วโดดไปหาเงินกับแม่
ໂດຍ.
ແມ່ພາລູກໄປຫາເງິນເດີ້ ທັນໄດ້ໄລ່ຮອດເງິນຮອດຫຍັງ ຫວ່າງປີໜຶ່ງນີ້ແຫຼະໂລດ.
ແຫຼະ.
ບໍ່ຈັກເປັນຫຍັງໂລດ ວ່າໄປກິນເບຍນຳໝູ່ປີໃໝ່.
ເອີ ປີໃໝ່ນີ້ບໍ່?
ເອີ ວ່າໄປກິນເບຍຫຍັງໂລດ ບໍ່ຮູ້ຈັກທາງເມືອເລີຍ ເມືອຫ້ອງ.
ເອົ້າ ຄືວ່າເປັນຊັ້ນບາດນີ້?
ເອີ ບໍ່ຈັກທາງເມືອເລີຍໂລດ ເດີເດີເດີ ພໍໄດ້ອັນພີ່ນ້ອງຈັກຢູ່ໃສແຫຼະ ພີ່ນ້ອງຂອງເພິ່ນເອງນັ້ນໂລດ ໄປຮູ້ຈັກວ່າຫຼານອັນນັ້ນໂລດ ໄປເອົາ ແລ້ວຖາມຫຼານບໍ່ຮູ້ເລື່ອງເລີຍ ບໍ່ຈັກທາງມາທາງຫຍັງ. ແລ້ວກໍຢູ່ຄົນລະງານກັບແມ່ນັ້ນ.
ເອົ້າ ຊ່າງວ່າ
ແມ່ກໍທັນໄດ້ເງິນດອກ ແມ່ກໍຫາກັບ
ກໍເລີຍຫອບລູກມາ.
ຫອບລູກມາ ເອົາມາແລ້ວກໍຫູບເມືອ.
ບໍ່ໄດ້ໄປຫາໝໍຫາຫຍັງບໍ່ ວ່າເປັນຫຍັງບໍ່?
ຢູ່ພຸ້ນນັ້ນ ບໍ່ທັນໄດ້ໄປ. ບໍ່ທັນໄດ້ໄປ ວ່າເອົາມາພີ້.
ແລ້ວເອົາມາພີ້ແລ້ວເພິ່ນມາເຮັດໄດ້ບັດນີ້?
ມາພີ້ຈັກແຫຼະ ມາໂລດຖາມເບິດເອື້ອຍເບິດນ້ອງ ພາກັນນັ່ງນຳກັນຕະພຶດຕະພືແຫຼະ.
ແບບອາການເພິ່ນນະເປັນຈັ່ງໃດອາການ?
ອາການບໍ່ຈັກເລີຍ.
ແບບບໍ່ປາກ
ຕີນເຢັນ
ບໍ່ປາກບໍ່ເວົ້າບໍ່?
ບໍ່.
ເອົ້າ.
ເມົາ ເຮົາຖາມເມົາ ເມົາບໍ່ປາກ ເຈັບບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ເຈັບ ບໍ່ໄດ້ປວດ.
ບໍ່ຈັກ ເພິ່ນບໍ່ບອກ.
ເອົ້າ ເພິ່ນທັນໄດ້ໄລ່ເມຍແລ້ວບໍ່?
ບໍ່ ຍັງທັນໄດ້ໄລ່ເມຍ.
ເປັນໄວລຸ້ນ.
ເປັນໄວລຸ້ນ.
ແລະໄປຫາເງິນກັບແມ່ຢູ່ຝັ່ງໄທ.
ໄປຫາເງິນກັບແມ່ຢູ່ຝັ່ງໄທ.
ແລະບັດນີ້ນະໄປກິນສະຫຼອງກັນປີໃໝ່.
ປີໃໝ່.
ເປັນອາການທີ່ບໍ່ປາກບໍ່ເວົ້າເລີຍຫຼັງຈາກນັ້ນ.
ບໍ່ປາກບໍ່ເວົ້າເລີຍບາດນີ້ ສະເດີສະເດແບບ
ບໍ່ໄດ້ເຈັບບໍ່ໄດ້ປວດ.
ບໍ່ ບໍ່ຈັກ.
ເອົ້າ ລາວແຄ່ບໍ່ຢາກເວົ້າຈັກ.
ລາວເວົ້າບໍ່ໄດ້.
ແບບຄາງແຂງໄປເລີຍຊີ້ບໍ່?
ຄາງນັ້ນກໍບໍ່ໄດ້ແຂງ ອ່ອນຢູ່. ໃຜເວົ້າຫຍັງດຽວເບິ່ງ ໃຜເວົ້າຫຍັງ.
ເຮົາເອີ້ນໄດ້ຍິນຢູ່ບໍ່? ເຮົາເອີ້ນນີ້
ໄດ້ຍິນນະ ລາວຈັ່ງດຽວເບິ່ງຢູ່ ລາວບໍ່ປາກ. ດຽວເບິ່ງຢູ່ບໍ່ປາກ.
ເຮົາບໍ່ໄດ້ໄປຫາທາງໝໍດູໝໍເດົາບໍ່ ວ່າເປັນຈັ່ງໃດບັດ
ນີ້? ທັນໄດ້ໄປ ເພິ່ນໄປມານີ້ແຫຼະ. ໄປມາແລ້ວກໍນອນຄືນນີ້ກໍເອື້ອຍນ້ອງເມືອນອນນຳ ແມ່ຕຸ້ຍກໍເມືອນອນນຳຫຼານຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ ມື້ຄືນນີ້ກໍດີ.
ເມືອນອນເຝົ້າພຸ້ນ ປະນ້ອງວິນເລີຍ.
ປະເຮົານ້ອງວິນ ນ້ອງວິນກໍໄຫ້ຈົນເດິກດື່ນຢູ່ພີ້ກໍດີ.
ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ຕື່ນມາແລ້ວກໍ
ເອົາ ຊ່າງວ່າແທ້ເນາະ.
ກວດບັດນີ້ ໄປກວດໂລດ ໃກ້ຊິຮອດອັນໂຮງບານ.
ໂດຍ.
ແຂງ ເອົ້າ ໂຄເຂົ້າບາດນີ້ ຂາປາງຫຍັງກໍບໍ່ໄດ້ໂລດ ແຂງມັນຍັງ ເພິ່ນຊັດເຂົ້າໂຮງໝໍເມືອງໃຫຍ່ໂລດ ເພິ່ນໃສ່ອົກຊີດຽວນີ້ນະ.
ໂອ້ ຕອນນີ້ບໍ່?
ຕອນນີ້ນີ້ແຫຼະ.
ເອົ້າ ຊ່າງວ່າແທ້.
ໂທນຈັ່ງເວົ້າໃຫ້ອັນປ້າລຸງຟັງ ໃຫ້ຊ່ວຍເບິ່ງນີ້ເດີ ເບິ່ງຫຼານອັນແມ່ຕຸ້ຍແດ່.
ຈັກເດ ຍັງບໍ່ເຄີຍເຫັນເດ້ ແມ່ເຊີກັບພີ່ນ້ອງ.
ເອີ
ແມ່ ຫຼານແມ່ຕຸ້ຍປ່ວຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັກປ່ວຍສາເຫດຫຍັງ
ຈັກບໍ່ຈັກເລີຍ.
ເປັນຄົນປົກກະຕິ
ມາແຕ່ເມືອງໄທ
ໄປຫາເງິນຫາຄຳຢູ່ກັບແມ່ຝັ່ງໄທ ເປັນໄວລຸ້ນເດ້ເນາະຕຸ້ຍ.
ເປັນໄວລຸ້ນ.
ຈັກປີແລ້ວກໍວ່າຮອດວ່າ 20 ປາຍ.
20 ປາຍ.
20 ປາຍ ປະມານ 21 22 ເນາະ. ໄປຫາເງິນຫາຄຳກັບແມ່ ເພາະວ່າອັນພໍ່ເພິ່ນນະ ພໍ່ເພິ່ນນະເປັນນ້ອງຊາຍແມ່ຕຸ້ຍ.
ແມ່ຕຸ້ຍ.
ແຕ່ເສຍແລ້ວ.
ເສຍແລ້ວ.
ໂດຍ. ແຕ່ພໍ່ເສຍແລ້ວໄປຫາເງິນກັບແມ່ຢູ່ຝັ່ງໄທ. ແລ້ວພໍ່
ຝັ່ງໄທ ແລ້ວກັບນ້ອງ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ແລ້ວກໍນ້ອງນັ້ນ.
ແລ້ວບັດນີ້ໄປກິນສະຫຼອງກັນປີໃໝ່ນີ້ບໍ່? ແລ້ວກໍເປັນຈາກນັ້ນມາເລີຍ.
ເປັນຈັ່ງຫັ້ນ
ເປັນບໍ່ປາກບໍ່ເວົ້າ.
ຈັກວ່າຢາກຕີຢາກຫຍັງກັນ ກໍບໍ່ຮູ້ ໄດ້ຍິນແຕ່ພວກເລົ່າມາ ຈັກແມ່ນບໍ່ແມ່ນ ພວກອັນໃກ້ນະເລົ່າໃຫ້ຟັງ.
ແຕ່ອາການຕອນນີ້ຄືຢູ່ໂຮງໝໍຕອນນີ້ນະ.
ດຽວນີ້ຢູ່ໂຮງໝໍບັດນີ້.
ດຽວທາງໝໍເພິ່ນບອກວ່າເປັນຫຍັງຈັກຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ຈັກ ຈຸ່ມເຂົ້າໄປແລ້ວມັນແຂງ ລາວແຂງ ລາວໂຄ
ຊັອກໄປຈັກບໍ່ ແຊັກອັນນັ້ນ ອັນນັ້ນບໍ່ ເສັ້ນ
ເພິ່ນໃຊ້ອົກຊີ ດຽວນີ້
ຫຍັງເພິ່ນເອີ້ນນະ ຊັກໄປຈັກບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ຊັກ.
ອ້າວ ນີ້
ບໍ່ໄດ້ຊັກ ມີແຕ່ແຂງ.
ແຂງເກເລຢູ່
ສັ່ນຂຶ້ນໄດ້ດຽວລາວນະ.
ເປັນໂລກສັງເດ້ບັດນີ້ເນາະ.
ໂລກຍັງບໍ່ໄດ້ຮູ້.
ແຕ່ເກົ່າລາວເຄີຍເປັນໂລກປະຈຳຕົວຢູ່ບໍ່?
ເຄີຍເປັນ.
ເຄີຍເປັນບໍ່? ເອີ ນຶກວ່າບໍ່ເຄີຍເປັນນະພີ່ນ້ອງ.
ເຄີຍເປັນແຕ່ພໍ່ຍັງ ແຕ່ພໍ່ຍັງແຕ່ລູກເອື້ອຍນ້ອງເດັກນ້ອຍ ຮູ້ເດັກນ້ອຍແຕ່ພໍ່ເອົາພາໄປ.
ໂດຍ.
ໄປເອົາກິນຢາຢູ່ໃສກໍບໍ່ຮູ້ນຳລາວ ລາວກໍຕາຍເລີຍ. ເຈົ້າໂຮງບານຕົວໃດ ຫຼັງຈາກລາວກໍຕາຍແລ້ວບັດນີ້ນະ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ. ແລ້ວນີ້ຢູ່ໂຮງໝໍ ຈັກໂຮງໝໍເມືອງບໍ່?
ໂຮງໝໍແຂວງ.
ໂຮງໝໍແຂວງສະຫວັນພຸ້ນ. ໂອ້ ໄກແທ້ ໃຜພາໄປ?
ອັນມີແຕ່ແມ່ກັບອັນອ້າຍສອງຄົນເທົ່ານັ້ນໄດ້ໄປນະ. ໃຜ
ພໍເຮົາຈັ່ງໄປປິກໆຢູ່ເຮືອນ ບໍ່ເຫັນໃຜກິນນີ້ນະ ຊິມ້ອຍຢູ່.
ທ່ານແນ່ລົງ.
ດຽວຊັ້ນໃຫ້ພໍ່ນ້ອງເຊີເພິ່ນແວະໄປຢ້ຽມເບິ່ງ.
ເອີ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຕິດຕາມຫາລູກຫາຫຼານຢູ່ນີ້ນັ້ນ.
ໂດຍ.
ແລ່ນອອກມາຫາແມ່ໂມນິວ ແລ້ວພໍແຄ່ກໍແລ່ນເມືອຫາພວກມັນໂລດ. ໂອ້ ຜູ້ທີ່ມາເບິ່ງເອື້ອຍນ້ອງກັບເຂົາເມືອບໍ່ໄດ້ໂລດ ນາງໂບໄປຫາຕູ້ກະຕ່າງໄວ້ ເຈົ້າ ອອກມານອນນຳແມ່ຕຸ້ຍ.
ເອີ ເອົາ ດຽວໂທຫາພໍ່ນ້ອງເຊີເພິ່ນໄປຢ້ຽມເບິ່ງມື້ແລງເນາະ.
ທ່ານແນ່ໂລຍ ຂອບຄຸນ
ມາແຕ່ໄທ
ວ່າໃຫ້ເບິ່ງໃຫ້ຊ່ວຍຫຼານຜູ້ຂ້ານີ້ເດີ.
ໂດຍ ມາແຕ່ໄທກໍບໍ່ຈັກຄວາມ
ເຮັດເປັນນະກໍບໍ່ຍັງບໍ່ຮູ້
ຊິວ່າເປັນຫຍັງເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫຼານເພິ່ນ ເພິ່ນກໍເລີຍ ເຈົ້າກໍເລີຍເມືອນອນ.
ນອນ.
ນອນຢູ່ພຸ້ນຈັກຄືນແຫຼະ? ເພິ່ນຫາ
ເພິ່ນຫາກໍມາມື້ວານນີ້ນະ.
ເອີ
ລາວກໍດີ.
ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງແມ່ນ້ອງເຊີກໍບໍ່ຮູ້ເລື່ອງຮູ້ລາວຫຍັງ.
ແມ່ນ້ອງເຊີກໍທັນໄດ້ຮູ້ດອກ.
ມາແຕ່ໄທກໍພໍດີນ້ອງມາຢູ່ກໍຍັງບໍ່ໄດ້ລົງມາຢ້ຽມລາວຊ້ຳ ແລ້ວກໍພໍດີນ້ອງສາວນ້ອງຊາຍມາ ກໍບໍ່ໄດ້ມາຢ້ຽມລາວເລີຍ.
ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຫາ
ຫາກໍມານີ້ຍັງບໍ່ຮູ້ເລື່ອງຫຍັງເລີຍ.
ຫາຫຼານຢູ່ວ່າດຽວນີ້ນັ້ນ <coughs> ບາດນາງໂບຜູ້ອັນນັ້ນເພິ່ນວ່າຢາກຊິໜັກ.
ເອົາ ໃຫ້ເຂົາໄປຫາກິນຊະ. ວິດອູນ້ອງວິນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ ໄປໃສມານີ້? ເລົ່າໃຫ້ຕຸ້ຍຟັງຢູ່ ເຫັນເສືອນະ.
ເສືອຢູ່ໃສລູກ?
ຖາມແມ່ຕຸ້ຍຢູ່ ໄດ້ຂອງຂວັນປີໃໝ່ແລ້ວບໍ່? ພໍ່ຈັນເອົາລົງມາໃຫ້ນະຊະ.
ໂດຍ.
ພໍ່ຈັນລົງມາແຕ່ມື້ແລກພຸ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ນ້ອງເຊີໄປລົງມາເລີຍ.
ມາຂໍມູນ ຂໍມັງ ຂໍໃຫ້
<laughs> ສ້າງເວົ້າແທ້ເຊີ. ຜີກອງກ້ອຍ ຮິບໂປ ບອກເອົາຮິບໂປໄງ ຮິບໂປໄດ້ໃດ ໄດ້ໃດ
ເຮັດແບບໃດລູກ?
ໄດ້ໃດ
ກ້ອຍນະ ກ້ອຍເຮັດໄດ້ໃດລູກ? ກ້ອຍ
ໃຫ້ເລົ່າໃຫ້ລາວຟັງແດ່ວ່າເຫັນຫຍັງແດ່ ເຫັນເສືອແດ່ ເຫັນຊ້າງແດ່ບໍ່?
ກ້ອຍຢູ່ທາງໃດ?
ໄປຊ້າງບໍ່ໄດ້ເຫັນເນາະ ເຫັນມ້າລາຍບໍ່?
ເປັນຈັ່ງໃດ?
ເຫັນນົກພ້ອມບໍ່?
ເຫັນນົກ.
ນົກຫຍັງ?
ລູກ ລູກເອີຍ ວານນີ້ພໍ່ຈັນເອົາຂອງຂວັນມາໃຫ້ແມ່ລະ ມາຂໍໃຫ້ ຂໍມູນໄຮ່ມູນນານຳບໍ່ລູກບໍ່?
ວ້າຍ ໄດ້ແທ້ເຊີນະ ພໍ່ມາຂໍມູນບໍ່ເຊີນະ ຂໍມູນນຳຕຸ້ຍບໍ່? ຈະຊໍນ້ອງລູກ ຈະຊໍນ້ອງ ເອີ ນິ້ວໆ ນອນນະ ນ້ອງນອນນະລູກ.
ມັນເປັນລູກເຫັນນາ เนาะเชอเนาะ
มากินหมากกระทันเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ทัดมาใช้ตุ้ย
เอ้า เขาเก็บมาให้
พอจันย่านเฮียนน่ะนุ่งเฮิมนะดิเนาะ นุ่งเฮิมไปขอมูลขอมั่งนำพ่อเฒ่า ก็เลยลงมาขอมูลขอมั่งนำแม่เนาะเชื่อ กระทันส้ม
วินน้องเด้อ วินน้องเด้อ
วินน้องเนาะ มาเด้อพี่น้อง กินหมากกระทันเนาะ ถ้ากินชิ้นดานน้ำมาอินบ่ได้สิเมือเนาะดิน แม่ไปซื้อชิ้นดาดบ่นิว เอิ้นป้าหน่อยเด้อ นุ่มเนาะ นุ่มน้องนอนในลูก ได้จังให้กินเนาะ เอาเกลือมาให้แม่แน่ แม่เกลือไปเบิดอ่ะ
ต้มนุ่มให้เนาะ
เอาที่เสียนั้นมาจุ้ยได้เมื่อเคี้ยว เจ็บคอ
นี่มันอะไรเรียกมันที่เขียวเนี่ยมัน
คันคอ
อันนั้นหมาก ยำเมาหมาก
ขอบใจ
หมากข้าวน้ำมันเนี่ยยำยำ
หมากเนาะ หมาก
เออ หมากมัน
กลางคืนน่ะพี่น้อง อากาศเย็นๆ มันสิคันคอ คันว่าตอนนี้นั่นมันบ่ได้เป็นหยังดอก
แม่เกิด
นมยังดู เย็ดของน้องได้อ่ะ อินให้ได้ลูกอ่ะ อินให้ได้ เย็ดของน้อง น้องนอนอยู่ ไปเฮ็ดกินนำแม่ตุ้ยผู้ไป
มาไว้ลูกหลาน มาไว้
เอาโทรศัพท์โทรหาแม่มา พี่บอกซื้อเส้นให้แน่ พอดีว่าน้องไผ่เพิ่นก็อยากกินเส้นต้มข้าวเปียกพี่น้องเอ้ย มาแม่
แบตบ่มี นิดบ่มี
เอาผ้าบ่ลูกบ่ บ่มีผ้าขาว ผ้าอยาก ผ้าอยาก ดิ้นอยาก ดิ้นเห็นหยัง
กินมะพร้าวเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย
เออ ดิ้นเห็นหยังลูก
เห็นชอ
เห็นชอ เห็นชอ
โอ้ย เห็นเสือซะ เห็นเสืออยู่ป่าเพิ่น
เฮ็ดได้เสือน่ะ เฮ็ดได้
ว้าย ย่านเด้ <laughs> เห็นเสือกับหยังโตนอ้วนน่ะดิน โตนอ้วนเห็นกับหยังนะ โตนอ้วนชื่อหยังก็ ชื่อหยังก็ เห็ดคิด เห็ดคิด หยังก็ฮิปโปบ่
บ่ บ่
ฮิปโปอ้วนบ่ อ้วนน่ะเป็นจังไดก็ เป็นจังไดก็ เฮ็ดจังไดก็ เฮ็ดหน้าฮิปโปเอ้ยนิ้วเบิ่งนะ
เอามานี่นะ
โอตีนไผน่ะ
โอตีนนิ้ว
โอตีนตุ้ยจ้า
ตุ้ย
ป้า ตุ้ยได้ของขวัญเป็นโอตีนบ่
พ่อจันเจ้ามาให้แม่ตุ้ย
พ่อจันเอามาให้บ่ อุ้ย เยี่ยมเลย ลิ้นได้ยังให้แม่ตุ้ยซะ
ลิ้นได้ยังให้
มีแต่สิมาขอเนาะดินเนาะ มีแต่สิมาขอนำตุ้ยสิล่ะ โอ้ น้ำตีน มา มา แม่สิแกะให้มา
บ่นี่นะ
มะพร้าวได้จังให้อันแม่พ่อแขก อันให้ใช้พ่อแขกไปใช้สา
อันละหัว
อันละหัวยังนะ
เอาละหัวเมนูนิ้วเฮือนเพิ่นน่ะ
เฮะมา ดิ้นมาปิดประตูมาขึ้นมา
แม่นิ้ว
ไอ้นิ้วระวังพันมือไอ้นิ้ว
มะพร้าวห่าวแล้วนิ้ว
ເອົາແຈເບິ່ງດູ ເອົາ ເອົາ ມັນແຫ່ແລ້ວ ແຈເບິ່ງດູ.
ນ້ອງນິວ ໄດ້ແມ່ຊິເຮັດໃຫ້ບາດນີ້.
ແຊບບໍ່? ມາໃຫ້ແມ່ຕຸ້ຍຊົງກິນກັບນ້ຳຮ້ອນ. ຢ້ຽມ ຢ້ຽມ ຢ້ຽມ. ເອີຍ ນິວ ພັນມືໄດ້ລູກ.
ນ້ອງນິວ ໃຜຊິເຮັດໃຫ້ເຈົ້າ
ພັນມືໃດ.
ໂອ້ຍ
ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ໄປຫຼິ້ນນ້ອງໄອຕິມບໍ່? ນ້ອງໄອຕິມມານະ.
ນ້ອງໄອຕິມກໍມາເດ້.
ນ້ອງໄອຕິມມາ
ມາແຕ່ບ້ານນີ້ບໍ່?
ມາແຕ່ບ້ານນີ້.
ເອີ
ປະຕູກັນເມືອ ມື້ອື່ນເພິ່ນຊິມາໃໝ່. ດິນ ບອກໄອ້ນິວ ນ້ອງໄອຕິມມາ ເມືອຫຼິ້ນນຳນ້ອງຕິມບໍ່? ຖາມໄອ້ນິວດູ. ໄອ້ນິວ ມາຫຼິ້ນນ້ອງໄອຕິມບໍ່?
ນ້ອງນິວ ນ້ອງນິວ ເຈົ້າໄປໄດ້ມາລົງ ມັນຊິສວບນ້ອງ.
ໄດ້ມາແລ້ວລູກ. ນ້ອງນອນນະ ໄປພັນກວ້າງໆ ໃນນ້ອງຕື່ນນະ.
ຫັ້ນ ສຽງລຳ
ສຽງລຳພໍ່ແຂກບໍ່? ພໍ່ແຂກ
ເລີ ລາວເປີດໄດ້ອັນນັ້ນນະ.
ພໍ່ແຂກຟັງເພງຄັກແທ້. ເນີ້ຍມັນຕິດອັນໂດ ມັນຕິດແກ້ມ. ແຊບບໍ່? ຢ້ຽມໄໝນີ້ ຢ້ຽມປາດຸງນີ້ ປາດຸງຢ້ຽມ ຢ້ຽມ. ກິນໂອວັນຕິນ ແມ່ຕຸ້ຍ ພໍ່ຈັນເອົາມາໃຫ້ແມ່ຕຸ້ຍ ບັດເພິ່ນມາລັກກິນຂອງແມ່ຕຸ້ຍ. ເອີ ເດ້ ກິນເບິດກ່ອນ ກິນເບິດກ່ອນ. ແມ່ກິນໝາກກະທັນກັບເກືອ. ໝາກກະທັນມາໃສ່ຕຸ້ຍ.
ອັນເຂົາເອົາມາໃຫ້ ລູກຫຼານເອົາມາໃຫ້ແຕ່ໜ້າເຂົາ. ບ່າວອັນໂພໄຊ.
ຖາມຕຸ້ຍເລີຍ ເມືອຟ້ອນລຳວົງເຮືອນໄອ້ນາງບໍ່?
ຖາມຕຸ້ຍ ເມືອບໍ່ລູກ?
ຕຸ້ຍຟ້ອນລຳວົງບໍ່? ສອງມັນຈະໄດ້ອັນຜອມໆ ມາດິ ລົດຂະໂມຍນັ້ນດິ.
ອັນນີ້ເມືອບໍ່ລູກຫຼະ?
ເມືອ
ເມືອ
ເມືອ. ຫັ້ນ ໂອ້ ເພງພໍ່ແຂກມ່ວນແທ້. ຖາມດິນນີ້ ມັນດິນຖາມເພງ ຊອບຫຼາຍເດເນາະ. ເມືອປາກອະ ປາກກິນໂອວັນຕິນໄປຕຸ້ຍ <laughs> ພີ່ດຶກຮ້ອງອັນນີ້ ແຊບບໍ່? ໂອ້ຍ
ໂດນໃສ່ມຶງໄດ້
ອາລາປາລຸງ ອາລາປາລຸງ ດຽວແມ່ຊິເອົາໂທລະສັບໂທຫາອາອິນ ຊື້ເສັ້ນມາໃຫ້ກ່ອນ. ສະບາຍດີປາລຸງ ລາ <laughs> ລາ ສະບາຍດີເດີ. ໂດຍ ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໂທຫາແມ່ນ້ອງນິວກ່ອນ. ຮອດ ກ້າຮອດແລ້ວບໍ່ຕະຫຼາດປານນີ້?
ກ້າຮອດແລ້ວ.
ໂດຍ ດຽວໂທຫາເບິ່ງເພິ່ນກ່ອນ ໃຫ້ເພິ່ນຊື້ອັນຕົ້ມເສັ້ນມາໃຫ້ກ່ອນ. ລາພີ່ລານ້ອງເດີ ສະບາຍບາຍນະ. ແຊບອີ່ຫຼີ ກິນໝາກກະທັນກັບໂອວັນຕິນ. ບິດອູນ້ອງມິນ ນ້ອງວິນ ອັນນິວ ໄວ້ໂດ ບິດອູນ້ອງວິນນີ້ໄວ້. ຈະໄດ້ວິນນີ້ໃຫ້ກ່ອນແມ່ມາໄດ້ນີ້. ແຊບ. ອ່ະ ຮິບໂປເຮັດໄດ້ ຮິບໂປ ຮິບໂປ ຮິບໂປເຮັດໄດ້ ເຮັດໄດ້ ເຮັດດູ ເຮັດໜ້າຮິບໂປໄດ້ຊິ ແມ່ຊິໂຍນໝາກເຂືອເທດລົງໄປນີ້. ໝ່ຳ ຢ່າອົມ ຢ່າອົມ ເອົາອອກມາ ໄປຊິອົມ.